ฟรีคอนเสิร์ต วงพัทลุง วงกลม ไมค์มอมแมม เตย วีรยา แทมมารีน และยังมีอีกเพียบ งานพลังชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจ ก่อนที่จะไปสนุกกันเราไปตะลุยกินกันก่อนดีกว่า ระหว่างเกี๊ยวทรงเครื่องกับโดนัทกุ้ง ถ้ามีหนึ่งอย่างที่ชอบทุกคนลิสต์ร้านนี้ไว้เลย โคตรเกี๊ยวบ้านสวนชลบุรี ร้านสีส้มที่เห็นเด่นมาแต่ไกล เกี๊ยวทรงเครื่องลูกโตๆ อวบๆ แล้วมายืนต้มให้เห็นกันซึ่งๆ ที่หน้าร้าน เกี๊ยวหมูไส้กุ้งหรือจะไส้กุ้งล้วน ก็ล้วนแล้วแต่ทำถึง ได้ราดซีอิ๊วดำเปรี้ยวหวานลงไป เติมรสชาติเผ็ดเปรี้ยวด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด กรุบกรอบๆ หอมกรุ่นด้วยกระเทียมเจียว คำนี้ครบรสอร่อยนุ่มหอมกุ้งมากๆ
ขยับซ้ายมาอีกนิด
คุณนาก็จะได้เห็นเป็นวงกลมสีเหลืองทอง ลองขยับเข้าไปใกล้ๆ ก็ได้รู้ว่าโดนัทกุ้งนี่เอง ความชอบส่วนตัวนะ เขานั่งปั้นกันสดๆ ให้เห็นกันจะๆ ก็ออกมาทอดกันซึ่งๆ หน้าอีกแล้ว แบบว่าไม่กลัวเราที่ยืนมองดูอยู่เลย สีเหลืองทองเหมือนพระอาทิตย์ตกที่หาดในเพลา แต่กลิ่นที่มันหอมคุณน้าเอ๋ยลอยมาชวนชิมแต่ไกล ก็ไม่รอขอจองไปเลยหนึ่งกล่อง กรอบนอกนุ่มในเคี้ยวเข้าไป อาเคกุ้ง วันนี้ถึง 27 เมษายน มาเที่ยวงานที่ทุ่งทลาด เกี๊ยวชมคอนเสิร์ตฟรี ไอ้ยะ ร่อยจังวู้